สวัสดีท่านผู้ชมเดี๋ยววันนี้สิพามาเลาะป่ามากินข้าวป่าอยู่บ้านท่าเรือเมืองบริคันอ่าเมืองเมืองบริคันแขวงบริคัไซเป็นจังใดนั้นตามมาเลยกำลังจวะว่าไปเกาะเมซามองคือว่าเมิองมองที่ไ่ไว้เรียบร้อยแล้วไซตัดไ,ไหนกับโอ้

<c oughs> เธอดนเธอฟูฟูลังเก็บเห็นพักอาทักไน้มอยู่าเพิ่ <c oughs> นพักน้สาษากินข้าวอยกับที่ปลาเก็บผักอร่อไปก็กเลัง

เบื้องน้านปักหมาเนะเอาาวารับเบื้องท่านพี่ครจ่อ้าวมีตัวจัดอยู่นี่ตัวอะไยเนาะตัวนเก็บลิ่นเก็บนี่สุเลยเอ่อ ผกกละกุอยิ่งดดใส่ยวไ,ไปเปพิ่งผกุดเลยเนาะเอาให้จอได้ไปไ,ไปเลยแกก็เอาว่าผักกุโอ๋อเจ้อน อันนี้ก็เป te ็นผืต่อนักเออันนี้ผักมิตเหอ้ยน้ำยังอืโอ้น้ำเยอะนเยอมีคนเยอนาดกำลังจีรงไป้งไปใส่ตาลใส่โตเอาโอ้ดไมหมื่น ระวังมื่นเจอโอ้ยลงไปดูคมมากันว่ะมาพูดเอาไบออดมาเป็นนี่ยนเลย นี่แม่น,นมาฮอดแล้วต้นผักกูดเก็บผักกูดเบ็นซิกก็กินไรวะขา้วาวฟักกูดเป็นีแห้แซ่บก,ก,ก่าสัน กูเพิ่นพักกูเนี่ยกูป่ากูป่ากูป่าบาได้เป็นยังสิบเอเก็บพูดเก็บต้องเก็บเอาออนออนแม่สิ่งนี้ได้เนาะสิ่งนี้ได้เนาะ เป็นคนผิวสีแทนแทนซีจะขาวไปเสีต่อเก็บเก็บต้องใจเก็บผักกูดเด้จะเป็นการอาตโรด <c oughs> ในเวลาที่บริน้ถือพักมาต่บานมากินข้าวปลามาเอาพักอยู่ทางหน้าเลยว่ามีพักอย่างกินทางหนั้นแหละแต่วันนี้ได้ผักกูดกับผักนามถือว่าสำเร็จ chứ ông lại cái đấy đổ, chị đổ. đâu chưa đâu chưa đâu thôi là kho lại แล้วไปกันเหลือโตกาบทางไหนกลับทางเก่าเราจะลอยน้ำกาบโลวาทางไหนลอยขึ้นโนยนขึ้นโยนเมือ่อเนาะธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์บานบานตาเหือเมืองบริคันแขวงบริคันใสเขื่อตะอิจจะได้มามื้อนี้เป็นเป็นมื้อที่สอง มือ่อสัมิดมันจริงจะเบียแต่ว่ามดที่สองหน่ได้มาหลอดปลาล่ะในเมืออื่นาไปทางไปทางง่ายให้ว่านันร้วจังไดยถ้าเบิ้งคลิปต่อไปเลยจะเป็นยังไงมือที่ไปสิตอนไปวันลำบากล่ะมันกลับแพงลำบากคนเก่าเพิ่งพักเขียวอุ้มทุ่มธรรมศาสตร์่อนทางว้า ธรรมชาติโสภะป,กปกลาเดิจ้าไม่กลมเขาเม่กลมไป จีบมามาลนหาดได้ปลาสองตลินหาดได้ปลาสองตัว้มันจะเอกุนกับคว้กบุกัะควบเดือนต้มกระุกัะคว้เดือนความส่วยจะไใหู้อ่อกรุคว้

อน,นี้พวกเขามีปลาแล้วเนาะหรือว่ามเขา,า,ากินเพิ่ามเขากินแล้วนั่นก็ได้กินปลาใช่ไหมกินปลา